รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันธนพรเหลืองทองคำในรายการวัยเก๋าเล่าอาชีพ รายการที่จะพาทุกคนมารู้จักกับหลากหลายอาชีพของคนวัยเก๋าที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวพร้อมถ่ายทอดประสบการณ์ในการสร้างอาชีพ เพื่อเป็นแนวทางและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมค่ะ ในวันนี้น้องหนูได้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดฉลอง ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต นอกจากจะพาคุณผู้ชมไปไหว้สักการะขอพรจากหลวงพ่อแช่มแล้ว ก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งวัยเก๋าที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวในวัยเกษียณ นั่นก็คือการทำผ้าบาติกจนสามารถสร้างรายได้ให้เขาได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนลวดลายผ้าบาติกจะมีความสวยงามขนาดไหน และเขาคนนั้นคือใคร ตามน้องหนูมาเลยค่ะ
ไว้พร้อม ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้น้องหนูได้มาอยู่กับคุณพัชรีแสงจันทร์เจ้าของร้านภูเก็ตบาติก หรือพี่ปิ๋วของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ปิ๋วคะตรงนี้คือเป็นร้านของพี่ปิ๋วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้พี่ปิ๋วเปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ก็ อ่า ปกติก็หลายปีนะคะ แต่ว่าที่ทำจริงจังนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้าเนี้ย ก่อนที่จะเกษียณน่ะค่ะ
ค่ะ
ประมาณ สาม ปี พี่ก็ อ่า เริ่มมา เอ่อ พัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมา เพื่อให้ได้
อ๋อ
อ่า จริงจัง เพื่อให้สนองต่อ ก ความต้องการของลูกค้า แล้วก็
ค่ะ
รองรับที่เราจะเกษียณ เพื่อไม่ให้มันว่างแล้ว ก็สมองว่าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก่อนหน้าเนี้ยที่พี่ปิ๋วจะมาเปิดร้านค่ะพี่ปิ๋วทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ก็เป็น อ่า ศึกษานิเทศอยู่กศน.จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ค่ะ อืม รับราชการมาก่อน
ค่ะ
แล้วทำไมถึงมีความสนใจบาติกคะ
ค่ะ ก็มันอาจจะเป็น เอ่อ ที่พี่เรียนศิลปะนะคะ
ค่ะ
จบจากศิลปะมาตั้งแต่ต้นนะคะ คือตั้งแต่ที่นครที่เพาะช่างอะไร ยังฝังใจแล้วก็อยากจะพัฒนางานศิลป์ให้มัน
อืม
เอ่อ เข้ากับที่นี่ค่ะก็จะมีบาติกนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ที่จะ เอ่อ สามารถจะสนองต่อความต้องการของลูกค้า แล้วก็ความถนัดของเรา
อืม
แล้วก็เราก็สอนให้ชาวบ้านด้วยเพราะเราอยู่กศน.เราเป็นอาจารย์กศน.มีเวลาก็ไปสอนในกลุ่มของชาวบ้าน
ค่ะ
สร้างงานสร้างอาชีพให้เขาตามนโยบายของกศน.นะคะ
ค่ะ
ก็พอสร้างเสร็จ ปรากฏว่าชาวบ้านไม่มีที่ขาย
อือฮึ
พี่ก็เลยต้องจำเป็นเปิดร้าน แล้วเพื่อ เพื่อให้เขาทำได้งานได้อาชีพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาเกิดเป็นร้านตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วผลตอบรับกระแสตอบรับช่วงแรกอะค่ะที่เราเปิดร้านนี่คือลูกค้าสนใจเยอะไหมคะ
ช่วงแรกนะคะ เป็น ศูนย์ฝึกอาชีพของกศน.เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่เปิดนะคะ เป็นศูนย์ฝึกอาชีพ
ค่ะ
ใครไปใครมามาดูงานอะไรเนี่ยนะ ทุกจังหวัดเลยค่ะ ที่จะทำอาชีพนี้ต่อ เขาก็มาดูงานที่ ที่ศูนย์ภูเก็ต เพื่อเรามี
อืม
ผ้าบาติกนี้ให้ชมแล้วก็มีชาวบ้านจริงๆมาทำ
ค่ะ
ทำอยู่ทุกวัน เป็นอาชีพซึ่งสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวเขาอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ปิ๋วคะ แล้วทำไมเขาถึงต้องเรียกว่าผ้าบาติกอะคะ
คำว่าบาติกอะนะคะ
ค่ะ
คำว่าติกคำเดียวนี่คือเทียนนะคะ เทียนที่จุดหรือหยดหรือเขียนลงไป
อ๋อ คือมาจากภาษาอะไรคะ ติก
ค่ะ มาจากภาษาอินโดค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ก็คือคำว่าบาติกกับปาเตะ คนจะเริ่มนั่นนะคะ
ค่ะ
ปาเตะก็คือการสแตมป์เทียนลงไป ส่วนบาติกคือการเขียน เอาเทียนมาเขียนให้มันเกิดลวดลาย
อ๋อ ค่ะ
นะคะ แล้วเราเรียกว่าบาติก ไม่ใช่บูติกนะคะ
ค่ะ อ๋อ แล้วทำไมบางคนเขาเรียกว่าบูติก นี่คือ
บูติกนี่คือเสื้อผ้าต่างๆที่เอามาตัดเย็บขายทั่วไปนะคะ
อื
แต่คำว่าบาติกมันคือจุดว่าผ้านี้ต้องเขียนด้วยเทียนและบายสีค่ะ
ม อ๋อ ค่ะ จุดเด่นของผ้าบาติกนี่คือ
ความเป็นเอกลักษณ์ความไม่เหมือน
ค่ะ
คือแตกต่างอ่ะน้องมันก็คือขายความแตกต่างนะคะ คือจุดเด่น
อือฮึแล้วสำหรับลวดลายอะคะ
นะคะ
ก็คือพี่ปิ๋วเป็นคนคิดเองใช่ไหมคะลวดลาย
ใช่ค่ะ
อะฮะ
ใช่ค่ะ คิดทุก คิดทุกวัน คิดตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าคือลูกค้าต้องการว่าอยากได้ลายอะไร
อืม
พี่ก็ทำตามนั้นค่ะ ส่วนลายที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ต ส่วนใหญ่คนที่มาจากอื่น เขาก็จะเป็นลายพวกนี้ ใต้ท้องทะเล
ค่ะ อืม
ลาย กุ้งหอยปูปลาไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าอะไรเราก็จะทำส่วนใหญ่ก็เป็นลายเห็นไหมคะลายพวกนี้ลายปลาต่างๆนะคะ
ค่ะ พี่ปิ๋วคะแล้วผ้าบาติกนี่คือมีที่มาจากประเทศอะไรคะ
ที่มาครั้งแรกของผ้าบาติกนะคะเท่าที่พบค้นพบนะคะมาจากประเทศอินเดียแต่อินเดียก็ไม่ค่อยได้สืบทอด
ค่ะ
งานนี้กลายเป็นว่ามาเผยแพร่สุดๆที่อินโดนีเซียนะคะอินโดนีเซียก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวทำเยอะ
ค่ะ อืม
จนเป็นกลายเป็นปาเตะอะไรเงี้ยค่ะแล้วต่อมาก็เข้ามาทางมาเลเซีย
ค่ะ
ค่ะพอมาเลเซียก็สามจังหวัดสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราทางนั้นก็รับอารยธรรมตัวนี้เข้ามา
อือฮึ อืม
แล้วก็มาทำต่อเนื่อง
ค่ะ
จนกระทั่งก็มาถึงจังหวัดต่างๆใน ภาคใต้นะคะหลายๆจังหวัดซึ่งภูเก็ตก็รวมอยู่ในนั้นด้วยแต่เราพยายามจะสร้างเอกลักษณ์
ค่ะ อือฮึ
นะคะเอกลักษณ์ของผ้านี้ให้เป็นผ้าประจำถิ่น
อ๋อ ค่ะ
นะคะเป็นผ้าพื้นเมืองแล้วก็สร้างลวดลาย ให้เป็น ลวดลายที่เป็นของที่นี่
อ๋อถ้าถ้าใครเห็นแล้วนี่คือถ้าน้องหนูใส่เสื้อตัวนี้คือรู้ได้เลยใช่ไหมคะว่ามาจากภูเก็ต
นะคะ ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นลาย
อือฮึ
ปลาใต้ท้องทะเล
ค่ะ
ลายอะไรที่มันจะเป็น สัญลักษณ์บอก
อ๋อ
ของจังหวัดภูเก็ตเช่นเป็นลวดลายแหลมพรหมเทพลวดลายตึกเก่าชิโนโปรตุเกส
ค่ะ อืม
อะไรพวกนี้แล้วก็ผ้าต่างๆนะคะ
ค่ะ
เนี่ยก็จะเป็นใต้ทะเลนี่ผ้าตกแต่งใส่กรอบนะคะที่อ่าที่เนี่ยที่ทางเราได้ทำก็เป็นพวกใต้ท้องทะเลแต่น้องจะสังเกตได้เลยนะคะทุกชิ้นไม่เหมือนกันมีชิ้นเดียวในโลกจริงๆ
อ๋อ อื
นะคะ
ม
เนี่ยค่ะทุกอย่างเลยค่ะที่เป็น ใต้ท้องทะเลก็จริงส่วนพวกนี้ก็เล็กๆก็เป็นผ้าเช็ดหน้าที่เขาจะส่วนมากจะซื้อไปฝากไปอะไรก็จะเป็นแนวแนวทะเล
ค่ะ อ๋อ แล้วสำหรับลวดลายอื่นๆนะคะแบบลวดลายต่างๆอย่างเงี้ยพี่ปิ๋วได้แบบออกแบบแบบไหนบ้างอะคะ
ลวดลายอื่นๆนะนะคะ
ค่ะ
อยากจะสร้างเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมคะของจังหวัดเนี่ยค่ะอย่างเช่นตัวนี้
ค่ะ อ๋อ
ได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น รถโพทอง กับหอนาฬิกา
ค่ะ
นะคะตึกชิโน นะคะสีอะไรก็ได้เพราะว่าเราระบายสีเอา
จะเป็น อ๋อ
อันนี้ก็เป็นลายที่เป็นสร้างเอกลักษณ์ของของภูเก็ตนะคะก็คนก็ใส่อย่างนี้ก็รู้ว่าภูเก็ต ค่ะแล้วก็จะมีลายหนึ่งที่ที่ท่านผู้ว่านะคะเขา
อืม
ให้เรา สร้างแบบสร้างอาชีพให้ชาวบ้านอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านถ้าเขียนลายไม่ได้ ก็จะทำตัวนี้ได้ซึ่งเราไปสอนไว้เขาเรียกว่าลายสโนติกของจังหวัดภูเก็ต
ค่ะโอ
เนี่ยค่ะอันนี้สโนติกของจังหวัดภูเก็ต
้ อันนี้คือจุดเด่นคือตรงไหนนะคะ
ก็เป็นการ ทำงานร่วมกันของมหาลัย ทางภาคใต้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมาให้การอบรมแล้วก็มันไม่ใช่ ไม่ใช่เทคนิคมัดย้อมธรรมดา มันจะเป็นการมัดย้อมชนิดพิเศษที่ไม่ใช่มัดย้อมแบบ
อ่า
เอาเอาเอายางมามัดอะไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
ก็มีเทคนิคซึ่งชาวบ้านก็ทำได้ เพราะว่า มันไม่ยาก มันไม่ต้องมาเขียนเทียน
อือหือ
อันนี้เขาเรียกว่าสโนติกของภูเก็ต
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือสโนติกเหมือนกัน แต่เขาเรียกว่าลายสายแร่ ลายสายแร่ของจังหวัดภูเก็ต
อ๋อ นี่คือ
ค่ะ
เป็นเป็นแร่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือ สีเทาหมายถึงหิน
ค่ะ
ค่ะ สีเทาหมายถึงหิน สีเหลืองหมายถึงแร่ค่ะ สีขาวก็เป็นทราย
ค่ะ
แล้วก็หมายถึงว่าอยู่ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็มีพวกสายแร่ดีบุก
แล้วอย่างไฮไลท์ที่สำคัญเลยที่ถ้าน้องหนูมาคือบางคนเขาอาจจะเป็นเสื้อใช่ไหมคะพี่ปิ๋วจะมีผ้าพันคอไหมคะเนี่ยที่นี่
ค่ะ มีค่ะมีมีทุกอย่างอะผ้าพันคอก็มีค่ะ
อ๋อ
มีเนี่ยค่ะ เป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพวกผ้านุ่มๆนะคะ พลิ้วๆเนี่ยค่ะ ใช้พันคอเขาก็ซื้อไปฝากอะไรกัน
อ๋อ ลวดลายก็อ่าลวดลาย
ค่ะเลือดลายก็มีทั้งดอกไม้ทั้งปลาทั้งทะเลนะคะ
ค่ะ
ลองลองดูไหมคะแอบน่ารักเชียวเนี่ยค่ะ
น่าได้เลย
ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ ไปหนาวหนาวแล้วก็มีหมวก
นี่ <laughs> ค่ะ
นะคะหมวกนี่ก็อาจะยังไม่ได้เขียนลายแต่ว่าเราใช้สีนะคะ นี่ค่ะ เอ้ยเข้ากันหมดเลย
นี่ไปเลย
น่ารักมากค่ะ
ไปเดี๋ยวเราต้องไปทะเลแล้วค่ะ <laughs> มาถึง่ที่แล้ว
ใช ใช่ แล้วก็พวก พวกผ้าพวกนี้นะคะ อันนี้เราใช้นุ่งนะคะ
อืม
เวลาไปทะเลหาแว่นสักอันแล้วก็มันนุ่ง
ค่ะ อ่า สาธิต เรามาสาธิตก่อน
ค่ะ เนี่ยค่ะ นุ่งอย่างนี้ แล้วก็ไปเดินหาแว่นสักอัน เนี่ยค่ะ นี่เขาเรียกว่ามัดให้มันเป็นกีบนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็ไปมัดข้างหลัง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
เนี่ยค่ะ ก็ลายสวย สวย สวยมาก เนี่ยค่ะ แล้วคนจะมาซื้อกันอย่างเงี้ย น่ารักดีโอเค
อ๋อค่ะ ก็เตรียมตัวไปชายหาดกันเลยค่ะ <laughs> ได้
<laughs> เตรียมตัวได้เลยค่ะ
แต่ว่าวันนี้น้องหนูมาถึงที่แล้วนะคะอ้ออีกอันนึงคือ
ค่ะ นอกจากนั้นเราก็มีกระเป๋านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น
นี่ก็คนที่เย็บผ้าได้น้อยๆ
ค่ะ
ให้เขาเย็บเพื่อจะได้มีรายได้นะคะ
อืม
นี่มีผลิตภัณฑ์เล็กๆน้อยๆแต่ประกอบด้วยบาติกนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเอามาใส่เวลาคือป้องกันโลกร้อนนะคะ
อืมลด
ตัวนี้แล้วก็เศษเสื้อที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
ที่ตะเกีย เอามาให้อีกบ้านสองบ้านเย็บแมส
อื ม
นะคะเพิ่งต้องเราต้องใช้กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์เยอะมาก
เยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะเยอะมาก
วันนี้คือเรามาถึงที่แล้ว
ๆค่ะ
น้องหนูต้องให้พี่ปิ๋วอะค่ะ พาไปดูวิธีการทำผ้าบาติกนะคะ แล้วก็วัน้นี้น้องหนูเองก็จะได้ลงมือทำด้วยใช่ไหมคะ
ได ได้เดี๋ยวสอนให้ทำเลยค่ะง่ายๆ
โอเค ค่ะ
สบายๆซึ่งทุกคนน่ะ ที่ ที่ชมอยู่นะคะ ก็สามารถจะมาทำได้นะคะเพราะว่าทางนี้มีห้องเวิร์กช็อปให้พร้อมที่จะให้ทุกคนที่มาภูเก็ตมาเยี่ยมภูเก็ต
ค่ะ อือฮึ
มาทำนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่มากนะคะเราสอนหลักสูตรเร่งรัดให้
ค่ะ อ๋อ
สามารถจะเอาไปทำที่บ้านสอนลูกสอนหลานได้หมดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำกันเลย
โอเค เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆ เปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนดัง วัยเก๋าเล่าอาชีพ
และตอนนี้น้องหนูก็ได้มาอยู่กับพี่ปิ๋วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเป็นวิทยากรนะคะ ให้ความรู้น้องหนูในการทำผ้าบาติก
ค่ะ
สิ่งแรกค่ะพี่ปิ๋วที่อยู่นี่คือวัสดุอุปกรณ์เราต้องเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนคะ
ครั้งแรกนะคะ เราก็คิดแบบว่าวันนี้เราจะทำอะไร เราจะทำผ้าเช็ดหน้ากันนะน้องหนู
อ๋อ ค่ะ
นะคะ ผืนเล็กๆเพื่อซ้อมทำดูก่อน อันดับแรกเราก็จะคิดว่าเราทำลายอะไรดี เราก็ออกแบบลวดลายนะคะใช้แบบลวดลายออกลงในกระดาษขนาดก็เท่ากับผืนผ้าเช็ดหน้าที่เราจะทำนะคะ
อืม
เราก็ออกแบบอันนี้ลายนี้
ค่ะ
หรือลายนี้แล้วแต่ออกเป็นแผ่นใสก็ได้ออกเป็นกระดาษก็ได้แล้วแต่ที่มีที่บ้านนะคะ แล้วก็ เสร็จเราก็ใช้ผ้า ผ้าที่ใช้เนี่ยนะคะเป็น ผ้าที่ไม่มีโพลีเอสเตอร์เป็นผ้าที่เป็นเส้นใยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นวันนี้เราใช้ผ้าป่านมัสลินนะคะป่านมัสลิน คอตตอน หรือ เรยองสปันเรยองอะไรพวกนี้ค่ะหรือผ้าฝ้ายแต่เราก็ต้องให้เหมาะสมกับลักษณะของงานที่เราจะทำนะคะถ้าทำผ้าพันคอเราก็อาจจะทำผ้าอย่างอื่นได้แต่ผ้าเช็ดหน้า มันต้องเป็นผ้าที่ซับเหงื่อ
อืม
แล้วก็ ซับอะไรได้อย่างดีซับน้ำได้อย่างดีซักง่ายนะคะเราก็จะเลือกผ้าป่านมัสลินในการทำนะคะทีนี้เวลาทำเราก็ต้องพอออกแบบเสร็จใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ต้องมีเฟรมนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเฟรมทำผ้าเช็ดหน้าเฟรมขนาด สิบห้าคูณสิบห้าเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ที่เฟรมเราใช้ เทียนนะคะเทียนติดเดี๋ยวก็สงสัยว่าผ้ามันจะติดได้อย่างไรกับเฟรม
อ๋อ เราต้องใช้เทียน
น้องลองดูนะคะน้องลองเอาใช้นิ้วกดกดดูเราใช้เทียนนะคะ ใช้เทียนเนี่ยเทียนที่เขียนบาติกเนี่ยแหละติด
อืม ค่ะ
ค่ะ ทีนี้พอเราใช้เทียนติดเราก็ใช้ของอะไรก็ได้แข็งๆเอาผ้านะมาขึงให้ตึงขูด ขูดให้ติดกับเทียนนะคะอย่างเงี้ย ขึงให้ตึง เนี่ยค่ะอย่างนี้ เนี่ยค่ะรอบ โอเค ก็
อันนี้คือต้องดึงผ้าให้ตึงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็ต้องดึงพยายามให้ตึงอะค่ะ เนี่ย เนี่ยขึงให้ขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะแล้วก็อันสุดท้ายก็มา อะไรก็ได้ค่ะขูดเข้าไปให้มัน เนี่ยค่ะให้มันตึง นิดนึงโอเคทีนี้เราก็ใช้ ลายที่เราออกแบบเนี่ยใส่เข้าไปข้างล่างนี้ นะคะ แล้วก็ใช้ดินสอร่าง แต่ถ้าคนที่มีหัวศิลป์ อาจจะร่างลงในผ้าก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ใช้ดินสอร่างลาย ร่างลายลงไปนะคะ ตามเนี้ย นะคะก็ร่างลายตามตามที่เราลอกไว้เนี่ยค่ะร่างลงไป
อืม
นะคะ ทีนี้พอร่างเสร็จเป็นลายเสร็จเราก็ใช้จันติ้งนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าปากกาเขียนเทียนเป็นหัวทองเหลืองนะคะปากกาเขียนเทียนเนี่ยมันจะมีไซส์เล็กเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่หัวมันนะนะคะอันนี้เราเรียกจันติ้งทำไมเราต้องใช้หลายเบอร์ ใช้อันเล็กอันใหญ่ เพราะว่าผ้าถ้าผืนเล็กเราก็ใช้อันเล็กอันนี้มันจะละเอียดใช้ก็เขียนผ้าตกแต่งอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เนี่ยเราก็ใช้ ปากกาเขียนเทียนเนี่ยค่ะเขียนลงไป
ค่ะ
เสร็จ เราก็เอามา เขียนเทียนลงบนผ้าเทียนจะทำให้สีเนี่ย ไม่ออกไปจากขอบนะคะคือหมายถึงว่าเทียนจะกั้นสีทุกอย่างนะคะเทียนจะกั้นหมดนะคะเนี่ยแล้วเราก็จะมาดูการเขียนเทียนกันนะคะ
อืม
เทียนนี้เราต้มไว้ร้อนๆเราปรับอุณหภูมิไว้นะคะปรับอุณหภูมิไว้แล้วก็ก็ใช้ปากกาเนี่ยค่ะใส่เทียนแล้วก็เขียนไปเลย นะคะอันดับแรกเราต้องขีดเส้นขอบไว้ก่อนเพราะว่า สีมันจะออก คือเราต้องกั้นสีทั้งหมดนะคะอันดับแรกเลยขึ้นไปก็เขียนขอบ ค่ะ แล้วเราก็เขียนลายตามที่เราออกไว้ นะคะ ลายอะไรก็ได้ ทีนี้คือมันสำคัญอยู่ที่เทียนนะถ้าเทียนไม่ต่อกันเมื่อไหร่เนี่ยจะมีปัญหาสี สีจะหลุดออกมานะคะเพราะผ้าเนี่ยมันทำให้สี วิ่งตลอดค่ะ
อันนี้คือเราต้องใช้เทียนร้อนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เราควบคุมอุณหภูมิไว้ ค่ะว่า ถ้าร้อนจนว่าควันขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ไฟจะไหม้เทียนแล้วเทียนจะร้อนมาก
อ๋อ
พอเขียนจะฟู่
ค่ะ
คือเอ่อเทียนที่ออกมาจะบานนะคะฟู่ แต่อันนี้คือควบคุมอุณหภูมิไว้ว่าเอาแค่นี้นะ
อืม
เอ่อ เทียนพอดี เราทำแบบใช้ความชำนาญนะ
ค่ะ
<laughs> นะคะ ก็พอเขียนเทียนเสร็จ ทีนี้เราก็มาเตรียมสี แล้วเราก็ใช้น้ำเอาไว้ล้างพู่กัน ทีนี้เราก็ใช้ สีหนึ่งสีใช้พู่กันหนึ่งอัน เพื่อประหยัดเวลาล้างพู่กัน แล้วก็สีจะได้ไม่รวมกันแบบล้างพู่กันไม่สะอาดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็พอเสร็จเราก็มานี่ตอนนี้เขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียนเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
เทียนนะคะ น้องหนูลองดู
อ่า
นะคะ อ่า ทีนี้ก็จะให้น้องหนูลองระบายดูนะคะ ลองระบาย ตามที่หนูอยากได้เลยอ่ะ
<laughs>
หนูระบายตั้งแต่ พวกที่เป็นลายก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะลงพื้นทีหลัง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ก็เอาไปฟิก ฟิกน้ำยากันสีตก หกชั่วโมง แล้วก็เอามาต้ม ซักแล้วก็ต้มเอาเทียนออก นะคะ เพื่อเอาเทียนออกให้ความร้อนอ่ะทำให้เทียนออกแล้วก็ เอามาซัก น้ำยาซักผ้าแฟบอะไรอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เอามาเย็บริมเสร็จมารีดก็นั่นคือเสร็จขั้นตอนของผ้าเช็ดหน้าหนึ่งพื้น
อือฮึ
นะคะ มันจะได้อย่างนี้ เเห็นไหมคะ
นี่
กลางดูค่ะ เส้นสีขาว นี่คือเส้นเทียนที่เราเอาออก ที่เราไปต้มออก เส้นสีขาวคือเส้นเทียนที่เราเขียนเข้าไปนะคะ แล้วเราต้มออกเสร็จมันก็จะเหลือแต่สี ฟิกน้ำยาแล้วมันก็เหลือแต่สี นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค ตั้งเลยค่ะ
อันนี้
ค่ะ สมมุติว่าอ่ะลายลูกหินนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พี่จะเอา นี่ อ่า อันนี้คือน้ำที่เราต้องใช้ตลอดนะคะ สีบาติกจำไว้ไม่มีสีขาว เราใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย ละลายสี โทษนะคะ
ค่ะ
สมมุติว่าลูกหินมันสีเทา โอเค ลูกหินสีเทา แต่เราให้แสงเงาข้างบนเราใช้น้ำปิดไว้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช้น้ำปิดไว้นิดนึง ปิดไว้นิดนึง โอเค แล้วเราก็ใช้สีเทา เนี่ยค่ะ ปาดอย่างนี้ค่ะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ เห็นไหม
อ๋อ
มันจะเป็นแสงเงาเห็นไหมคะ โอเค น้องหนูลองดูนะคะ
จะได้ไหม
เนี่ยได้ น้องหนูทำได้อยู่แล้ว
<laughs> อันนี้คือเริ่มต้น
เริ่มต้นใส่น้ำใส่น้ำนิดนึง
อ๋อ
นะคะ เพื่อให้มันเกิดเป็นแสงเงาสองระดับ
ค่ะ
นะคะ
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
นิดนึงนิดนึงได้ได้ได้ โอเคถูกต้องแล้วค่ะ
อุ้ยหนูตื่นเต้นมาก <laughs> เหมือนกลับมาเรียนศิลปะอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เอ๊ะ เก่งมากเลยแล้วก็ อย่าแล้วก็อันนี้ปาดลงไปไม่ต้องเยอะค่ะปาด
อ๋อ
ปาดลงไปเดี๋ยวไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันจะเกลี่ยยาก เออ โอเค
นะคะ
ปาดนิดนึง อย่าให้ออกจากเส้น
โอ้ย
นะคะ โอเค
อันนี้เขาก็คือจะกระจายตัวเองเลยเหรอคะ
เนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้ตัวนั้นเอ่อ
อ๋
ปาดลบอีกทีหนึ่งค่ะ
อ
นะคะ อย่างนั้น นะคะ อาจจะใช้สีสองระดับสามระดับระดับเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะ
ทีนี้หนูจะใช้สีอะไรเป็นปะการัง โอเค ได้เลย
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อาจจะเอาสีชมพูสีส้มสีอื่นสดใสก็ได้เนี่ยค่ะลองดู
เฮ้ย
ใช่ไหมเพราะเทียนมันกั้นไม่ต้องกลัวมันไม่ออกนอกจากเราเราระบายหลุด
เหรอคะ โอ้ยหนูกลัวมากเลยหนูกลัวแบบว่ามันเลอะออกใช่ค่ะ
มันหลุดเลอะออกไม่เป็นไรแก้ได้จ้ะแก้ได้หมดแหละ
อ๋อ
นั่นละ ค่ะ มีสีอะไรบ้างปะการังมีหลายสีนะคะใต้ท้องทะเลนะต้องไปดูตัวจริง
หรอ
ศึกษาของจริงก็มีหมดค่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้ก็คือต้องเอาสีไล่มาหมดไหมคะ
ค่ะ ค่ะเอาสีไล่ลงมาให้เต็มเต็มตรงนั้นนะคะ โอเค
อ๋อมันก็จะมีแบบว่าอะไรนะคะเทียนคือกั้นไว้ใช่ไหมคะไม่ให้แบบ
ใช่เทียนมันกั้นไม่ให้ออกนอกจากถ้าเราเขียนเทียนขาดอะอะไรมันจะหลุดออกมา
อ๋
<laughs> สีมันจะซึมออกค่ะ
อ ก็จะได้สีสันประมาณนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน
ทำเสร็จแล้ว ยากไหม
โอ้ไม่ยากเลยค่ะน้องหนูก็
สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง
สามารถทำได้ด้วยตัวเองได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วส่วนมากกลุ่มลูกค้าของเรานี่คือจะเป็นใครคะ
คิดถึงคื น
มันมีทั้งคนไทย
อ่ะฮะ
นะคะที่มาจากต่างจังหวัดหรือภายในจังหวัด
หากถึงวัน เวลาตอน
ค่ะ
เยอะเลยค่ะถ้าเป็นในจังหวัดก็เป็นหน่วยงาน
นั้น สร้างสรรค์วันทุกวันเป็นวันใหม่
รวมทั้งเด็กนักเรียนด้วยค่ะตัวเล็กๆเนี่ยค่ะเขา
ค่ะ
ด้วยวัยเก่า
ใส่บาติกนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่ในโรงเรียนหนึ่งวันนะคะที่ต้องใส่ทุกโรงเรียนแต่ไม่เหมือนกันนะคะ
ใจ ไม่เคยหยุดเรียนรู
อือฮึ
ก้าวสู่วันสดใส
ของโรงเรียนไหนโรงเรียนนั้นซึ่งออกแบบให้เฉพาะตัว
ค่ะ
ในวัย
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นพวกผ้าตกแต่งหรือว่า
พร้อมที่จะลุก เมื่อกายมีแรง
ผ้าอะไรพวกนี้เขาก็จะไม่ค่อยนอกจากไปทะเลเขาก็จะชอบสีสันนะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นต่างชาตินะคะก็จะเป็น
ค่ะ
เราจะออกแบบเหมือนกับกราฟฟิตี้อะค่ะอันนี้คือลาย
อืม
ช่วงโควิด ว่าง <laughs> ก็เลยทำลายพวกนี้คือจะเป็นอะไรที่ดูไม่รู้เรื่องอะค่ะนี่คือศิลปะแท้ๆ
<laughs> ค่ะ อืม
ผืนเดียวในโลกนะคะผืนเดียวแล้วก็สาวๆหน่อยอย่างน้องเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้ค่ะที่พวก เกาหลีพวกจีนจะชอบ
อ๋อ
พวกเล่นสี นี่คือเล่นสี นะคะเขาเรียกเล่นสีสีบาติกนะคะก็แล้วก็จะมีถ้าสูงอายุนิดนึงที่เป็นชาวต่างต่างชาตินะคะสูงอายุนิดนึงเขาก็จะมา
ค่ะ ค่ะ
พวกลายอันนี้ค่ะลายบ้านเขาอะค่ะลายนกฟีนิกซ์
อืม
เนี่ยค่ะลายนกฟีนิกซ์ซึ่งมันเป็นลายหรูๆแพงๆของเขาอะแหละแต่เราก็สามารถจะเขียนได้แต่ไม่เหมือนเขาหรอกค่ะเพราะว่าเรา
<laughs> ค่ะ
handmade
พี่ปิ๋วคะแล้วถ้าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อพี่ปิ๋วได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ทาง Facebook ของร้านนะคะภูเก็ตบาติกนะคะแล้วก็เพจร้านได้เลยนะคะแล้วก็ที่ภูเก็ตนี่ก็
อืม
อยู่ที่สามกองเนี้ยแหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ติดธนาคารออมสินสาขาสามกอง
อ๋อ น้องหนูลืมไปค่ะพี่ปิ๋ว แล้วถ้าน้องหนูมีลวดลายที่อยากจะให้พี่ปิ๋วแบบวาดให้อย่างเงี้ย คือสามารถสั่งพี่ปิ๋วได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
แค่ส่งรูปมา
ก็ค่ะ คือแค่บอกเป็นโจทย์มานะคะ
ค่ะอ๋อ
อันนี้ออกแบบให้ร้อยเอ็ด
ค่ะ
นะคะ นี่คือที่หนูถามว่าสามารถจะสั่งได้ไหม คือเขาจะบอกมาว่าเขาให้เขียนหนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วตัวนี้ของเขาคือจุดเด่น ดอกไม้คือดอกนี้
อืม
สีคือสีของเขา ให้ทำไว้บนเสื้อ แล้วก็ประตูอยู่ที่กระเป๋าใครใส่ก็คือรู้เลยว่าร้อยเอ็ดนะคะ
อืม
แล้วก็ของนครสวรรค์ อันนี้หมายถึงว่าจังหวัดอื่นๆที่เขาสั่งเป็นเป็นออเดอร์มา
ค่ะ
เราก็จะคิดจะใช้วิชาศิลปะนี่แหละค่ะมาคิด
อืม
แล้วก็รวมๆเอาของเขามา อันนี้นครสวรรค์
ค่ะ
เนี่ยนครสวรรค์เขามีปลาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งพี่ก็ไม่เคยเห็นแต่เราก็ต้องทำข้อมูลนะคะ หาข้อมูลปลาดอกไม้
อ๋อ
แล้วก็อันนี้นี่ของนครสวรรค์ที่สำคัญ นครสวรรค์ที่ต้องมี เขาบอกว่าต้องมี นี่ค่ะ มังกร เราก็วาดอยู่บนเสื้อได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าคุณผู้ชมนะคะสนใจก็คือสามารถติดต่อพี่ปิ๋วได้โดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
ท้ายเนี้ยค่ะอยากจะให้พี่ปิ๋วช่วยฝากข้อคิดดีๆค่ะให้กับวัยเก๋าที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านสักนิดนึงค่ะ
เห็นไหมคะว่ารุ่นเราอะนะคะ ไม่ยากเลยที่จะทำตัวนี้ดีกว่าเราอยู่ว่างๆ แล้วเราก็คิดมากฟุ้งซ่าน
ค่ะ
เอาเป็นว่าเรามาทำงานเล็กๆน้อยๆ เป็นงานศิลปะสร้างสรรค์ ซึ่งทุกคนก็ทำได้นะคะ ทำที่บ้านก็ได้ สอนลูกหลานก็ได้ แล้วก็ทำแบบ เอ่อ เอาแบบไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องยากมากนะคะ เราทำได้หมด ทุกคนก็สามารถจะทำได้ ซึ่งมี เอ่อ ปัญหาในการทำผ้าบาติก หรือว่าการทำมัดย้อม การทำ เอ่อ อะไรเกี่ยวกับงานบาติกที่ไม่ยาก ก็สามารถจะโทรมาคุย มาปรึกษา มาขอคำแนะนำ ซึ่งทาง เอ่อ ดิฉันก็ยินดีนะคะ ยินดีที่จะให้คำแนะนำเพื่อนๆทุกท่านที่เป็นวัยเรานะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ในการทำงานทุกท่านเลยนะคะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างดีๆของวัยเก๋าของเรานะคะ ที่รักในงานศิลปะจนสามารถสร้างสรรค์ผลงานต่างๆได้อย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิ๋วเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้มาให้ข้อมูลดีๆกับทางรายการของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความสุขเล็กๆ
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง
ค่ะสำหรับวันนี้น้องหนูพี่ปิ๋วพร้อมด้วยทีมงานวัยเก๋าเล่าอาชีพต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกั
แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้า
น
สวัสดีค่ะ
วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีค่ะ
อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายเรื่องราว